แล้วก็ชอบมากๆจนวันนี้ตามมาเป็นรุ่นน้องในคณะแล้วค่ะ
การ์ดนี่ใครเขียนให้หน่อยได้ไหมไม่อยากเขียนอะไรให้มันเลยวะ จริงๆรู้อยู่แล้วว่าแบบให้ดอกไม้ไปไม่ชอบหรอก ชอบดอกอื่นมากกว่า
สิ่งนี้บอกเลยว่าชนะเลิศ รอดูว่าคืออะไร
เรามาด้วยกันเรามาด้วยกัน
เรามาด้วยกันไปครับ
ไปกัน
ก็คือบอกเลยว่าของขวัญจากเบสจัมแม็กนุ GunGun นะครับแต่เป็นน่าจะเป็นของขวัญที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในงาน นะฮะมาดูกันว่ามันคืออะไร
ให้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ชุดโกโกวาที่รู้สึกดา
ถามจริงว่าเซฟรู้ปะ
ไม่รู้
จริงเหรอ
Sorry sorry
ผมเอ่ม
เออเป็นไงแออัดนิดนึงครับผม ไม่เสียงยังไง
เสียงไม่ค่อยดีนะครับครุ่นอันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ว่าได้ จะได้ออกไปหรือเปล่า จะให้เปิดจริงๆเหรอ ได้เหรอ วันไหนอะครับ เอาเสร็จแล้วบอกกูแล้วกัน ก็ขอให้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขนะครับ
คิดว่าให้หน่อยนะ
เอาก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
คนสุดท้ายกดดัน
ครับก็สวัสดีครับ เป็นไงพี่เซอร์ไพรส์ไหมครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ที่เจอผม ไม่อะ พูดเล่นพูดเล่น เขาให้แนะนำตัว คนแรก เอ้า สวัสดีครับ Maxky ครับ ก็ยินดีที่รู้จักทุกคนครับ สวัสดีครับ กันครับ อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหม
สวัสดีครับจอมครับ
ครับ สวัสดีครับ Nu ครับผม
สวัสดีครับ Best ครับ
สวัสดีครับเซฟครับ
สวัสดีครับก็ <laughs> มาร่วมยินดีกับพี่เซฟด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
ขอให้ เอ่อต่อจากนี้การงานรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม ขอให้โชคดีครับผมรักมากๆรักมากๆ แล้วก็วันนี้ขอเป็นตัวแทนพูดเลยแล้วกัน อันนี้คือของที่ เราตั้งใจ เลือกซื้อแล้วก็ ทำมา หารกันด้วยใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ ก็คือว่าอันนี้ตั้งใจทำมากเชื่อว่ามีหนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นใช่
อ่ะลองเปิดดูลองเปิดดู
บอกเลยว่าอันเนี้ยใช้ฝีมือแล้วก็หยาดเหงื่อแรงงานของเราแบบเต็มที่มากลองเปิดดูครับ
ปั้นเองเลยเหรอ
นี่นะฮะอยากให้ทุกคนเห็นด้านหลังนะฮะ เออรอบตัว
หัวแตก
นี่นี่นี่ยังมีอีกอันนึง หมีตัวนี้มีฟีเจอร์ ฟีเจอร์พิเศษในการถือของ <laughs> เป็นไง เออคือบอกเลยว่าวางได้แค่ตรงนี้ถ้าเกิดวางข้างๆนี่มันจะล้ม วางแค่ตรงนี้
ตื่นเต้นมากครับผมคนเยอะมากครับไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ จริงจริงก็คือมีคนรักเซฟเยอะมาก
ก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะที่เรียนจบแล้วมีคนรักมากขนาดนี้
ของขวัญที่เราได้มาเนี่ยก็คือพวกเราแบบตั้งใจเลือกแล้วก็ตั้งใจทำออกมาให้มันแบบว่าพิเศษสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับ
คือทุกคน
ช่วยกันจิ้มนะไปดูด้วยกัน
เพราะว่าเห็นหมีตัวนี้แล้วมันเหมือนเซฟที่เซฟที่สุด spark เลยรู้สึกว่า hoodie สีเหลืองด้วย
ใช่แล้วก็ตอนแรกมีถาดกลมๆไม่ใช่
เออไม่ใช่
เราก็เลย
เขาอีกเอาถาดทอง
เราก็เลยเปิดโหวตว่าจะเอาถาดสีไหน แล้วเราก็ได้มติเป็นเอกฉันท์ว่าเอาถาดสีทอง
แต่ถ้าเราซื้อหมีอ่ะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
มัน มันดูธรรมดาเกินไป พวกเราก็เลยแบบลงลายลักษณ์อักษรที่เป็นแบบลายลายเซ็นของพวกเราลงไปด้วย
โอ้โหเกือบห้าสิบชั่วโมง
อ๋อครับ
เอาเอา
เกิน
เอาไปไม่นานนะก็ประมาณ
นานนานอยู่
ไม่ใช่
เราทำประมาณ สองสามชั่วโมงปากกาหมึกหมดไปด้ามหนึ่ง ก็สามารถไปทำตามกันได้ มันก็เป็น memory ที่เราสามารถเขียนไว้ ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ที่ทำให้วันนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ ซึ้งใจมาก ก็ขอบคุณจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จากพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มาจากไหนก็ไม่รู้พร้อมกับหมีตัวเบ้อเริ่ม ก็เห็นแล้วซึ้งครับ เพราะว่าเป็นงาน handmade ที่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง